You're listening to the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach กับน้ำธนทรกาญจนิสากร และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
เฮ้ย voice over เราดีจริงๆนะฮะ
ใช่ต้องมีชีวิตชีวา
<laughs> นะฮะ
ฟังแล้วจะได้รู้สึกฮึกเหิม
เรื่องการเงินนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องราวการเงินซึ่งโอ้ยมีทุกกลุ่มทุกแง่ทุกมุมนะครับแล้วก็
ค่ะ
The Money Case ของเราก็พยายามจะไปแตะนะไปพูดถึงนะในทุกๆกลุ่ม
ในทุกอาชีพ
ใช่ใช่เพราะว่าแหมบางคนฟังปุ๊บโหเรื่องนี้อีกแล้วเรื่องนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับอย่างเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะเขาน่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับคือกลุ่มไหนครับ
ค่ะ ใช่นะคะ ค่ะ นักการเมืองเอ้ย <laughs> sorry
<laughs> นะฮะ
แซวเล่นค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นข้าราชการ
แม่ ข้าราชการ
ข้าราชการกลับมา คือเขาเขียนจดหมายมาเลยแล้วก็เขียนยาวมาเลยนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ค่ะเพิ่งเริ่มได้ติดตามฟังพอดแคสต์
ครับ โอ้
The Money Case มาได้ประมาณ5เดือนแล้ว
ขอต้อนรับครับผม
แล้วก็อยากจะขอบคุณทั้งโค้ชแล้วก็ทีมงานทุกท่านมากเลยนะครับที่ผลิตผลงานดีๆออกมาแบบนี้เพราะทำให้ดิฉันมีเป้าหมายในการวางแผนการเงินที่ชัดเจนมากขึ้น
ด้วยความยินดี ฟังแล้วชื่นใจ
และ เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง
ครับ
วันนี้เลยอยากขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์
โอ้ฮะ
และขอบคุณ
โอ
และคำถามด้วย
้ <laughs> แม่มาทั้งชุดเลย
นะคะคือเขาก็เล่าให้ฟังแหละว่าจริงๆเริ่มแรกเนี่ยก็คือแอบเห็นสามีเนี่ยดูอะไรก็ไม่รู้ใน
โอ้
YouTube เห็นสามีเนี่ยดูอะไรก็ไม่รู้ใน
ฮะ
YouTube แล้วดูทุกวัน
เออ ครับ
ไม่รู้ดูอย่างอื่นแล้วสลับหน้าจอเป็น Money Case หรือเปล่า
<laughs> โอ้ย
แต่ก็คือดูมันรู้สึกว่าแล้วมีหนังสือมาอ่านด้วย แล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยแล้วก็สนใจใช่ไหม
อ๋อ
สามีก็บอกว่าถ้าอยากรู้เนี่ยให้ไปฟังเองซึ่งสามีเนี่ยฟังมาแล้วเนี่ย3
อ๋อ
ปีกว่าแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงเป็นวิธีการชวนแฟนเข้ามาสนใจเรื่องการเงินดีนะ
เขาติดตาม ใช
ทำแบบปิดๆป้องๆนึกออกไหมแอบใส่หูฟังอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้นะ
่ เอ๊ะเอ๊ะแอบแอบ ใช่ไหม
เฮ้ยแกฟังอะไรเฮ้ยแกดูอะไรอ่ะนึกออกไหม
ก็เห็นหน้าโค้ชหนุ่มลอยมาเลย
อ่า
ก็เลยทำให้ตัวดิฉันเนี่ยเปิดใจแล้วก็ได้มาฟังโค้ชค่ะ
ครับ โอ้
ปรากฏว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยติดมาก
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
นะคะ แล้วก็ได้ความรู้ทางการเงินที่สนุกแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้จริงๆนะคะทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เก็บเงินเรื่อยๆนะคะโดยอาจจะมีเพียงแค่เป้าหมายเช่นมีเป้าหมายเงินล้านแรกนะคะ
เยี่ยม อ๋อ
แล้วก็แต่ก็มีการนำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายทั้งซื้อรถแต่งงานใช้หนี้ทำเด็กหลอดแก้วจึงทำให้เป้าหมายเนี่ยไปไม่ถึงสักที
อืม ครับ
นะคะ พอได้ฟังพอดแคสต์ The Money Case เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ reset เรื่องการเงินของตัวเองนะคะ
อืม
โดยณปัจจุบันนี้เนี่ยประกอบอาชีพเนี่ยรับราชการนะคะอายุ
ครับผม
36 ปี
อืม
มีบุตร 1 คน
ครับ
มีเงินออมนะคะอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 500,000 บาท
ไม่น้อย
เป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาท
อืม
หากค่าใช้จ่ายในครอบครัว 12,000 บาท
ครับ
และสามีก็ช่วยกันหักด้วยอีก 12,000 บาท
โอ้ครับ
นะคะเพื่อใช้จ่ายในครอบ
มีอัตราการออมที่ดี
ใช่เพื่อใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เก็บไว้เป็นกองกลางนะคะ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยไม่มีภาระหนี้สิน
อื้อฮือ
แล้วก็มีรายการมาให้เลยว่าปัจจุบันนี้นะคะมีการจัดสรรเงินแบบนี้ค่ะโค้ช
ครับ
คือ ฝากเงินในสหกรณ์ออมทรัพย์อยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือน
โอ้โฮครับ
ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ตรงนี้ให้ปันผลอยู่ที่ 5-6% ต่อปี
โอ้เยี่ยมเลย
นะคะแล้วก็มีฝากในบัญชีออมทรัพย์ของสหกรณ์ 10,000 บาทต่อเดือน
อืม
ดอกเบี้ยได้อยู่ที่ 3.4%
ครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
โอ้ย
และก็ได้มีการปรับกองทุนกบข.เพิ่มขึ้นเป็น 6% โดยเลือกแผนสมดุลตามอายุ 60 ปี
อืม
และนอกจากนี้ยังลงทุนในกองทุนทั้งกองไทยและกองต่างประเทศเดือนละ 4,000 บาท
โอ้โฮ
โหแค่
สุด
สุดจัดประหลัดอะไรนะ <laughs>
อา โอ้ดี สุดจัดปลัดบอกอะฮะโอ
นะคะก็มีในสหกรณ์ออมทรัพย์ในบัญชีออมทรัพย์มีกบข.มีลงทุนซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยคืออยากจะเกษียณสำราญค่ะโค้ช
้ ครับ
เพราะไม่อยากจะเป็นภาระของลูกหลาน
เยี่ยม
จึงอยากจะขอคำแนะนำว่า
อืม
คือมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาอายุ36แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มต้นค่อนข้างช้านะคะ
ครับ โอ้ไม่ช้าไม่ช้า
แล้วก็สุดท้ายอยากจะขอขอบคุณโค้ชหนุ่มและทีมงานอีกครั้งนะคะที่ได้ผลิตงานดีๆแบบนี้ต่อไป
ครับ อืมนะฮะต้องบอกก่อนว่าฟังจาก story เนี่ย
ค่ะ
ถือว่า ดีมาก
เนาะ
นะถือว่าบริหารจัดการเงินดีมาก
ค่ะ
เอาในมุมข้าราชการก่อนละกันนะครับด้วยความที่ งานของเรานี่ก็ต้องงานทำงานดูแลรับใช้ประชาชนนะโอ้ในหลากหลายแง่มุมนะไม่แน่ใจว่าเป็นข้าราชการในฝั่งไหนอย่างไร
ค่ะ
การจัดการเงินหรือบริหารเงินไว้เพื่อการเกษียณเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยของข้าราชการเนี่ยก็ถือว่ามีช่องทางใกล้ตัวที่เราควรจะบริหารจัดการแล้วควรจะทำให้ได้
ค่ะ อืม
นะฮะเอาตัวที่1ก่อน ด้วยความที่คุณเป็นข้าราชการนะฮะคุณก็จะต้องได้รับเงินบำนาญนะฮะทำเป็นข้าราชการเกิน25
อืม
ปีเนี่ยก็เป็นมีบำนาญบำนาญก็คือ เงินรายเดือนที่เราจะได้จากกรมบัญชีกลางถูกไหมฮะจ่ายให้กับเราเป็นประจำทุกเดือนเพื่อกินใช้ไปจนวันตาย
ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นของข้าราชการเลย
โอ้สุดยอดนะฮะสุดยอดทีนี้
ค่ะ
เงินบำนาญมันจะสร้างประโยชน์ให้ชีวิตหลังเกษียณได้ข้าราชการทุกท่านฮะสิ่งที่ท่านต้องทำคืออายุสักประมาณ 50-55 ท่านต้องเคลียร์หนี้ให้จบให้หมด
คืออย่างน้อยเนี่ยตอนเกษียณต้องไม่มีหนี้แล้ว
ใช่พอเราเกษียณเราไม่มีหนี้เงินบำนาญที่ได้จะกี่มากน้อยไม่รู้เราจะได้กินใช้มันเต็มๆนะ
ค่ะ
นี่คือทางที่หนึ่งเลยนี่คือทางใกล้ตัวมากทำงานของท่านไปนะครับซื่อสัตย์สุจริตจะได้ไม่โดนเอาออก
อืม
นะแล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานต่อไปช่วงเริ่มต้นทำงานอาจจะมีการใช้สินเชื่อซื้อบ้านซื้อรถไม่ว่ากันแล้วเคลียร์หนี้ให้จบถูกไหม ก่อนเกษียณเคลียร์หนี้ให้จบปุ๊บเกษียณก็ได้เงินบำนาญนี่คือช่องทางที่หนึ่ง
ค่ะ
ฟังจากเคสนี้ไม่มีหนี้โอ้ถ้าบริหารต่อไปไม่มีหนี้ก็คือได้กินบำนาญแบบสบายๆ
อืม ก็คือเหมือนได้บำนาญแบบเขาเรียกว่าติดบวกเนาะเพราะถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเงินบำนาญที่ได้รับก็จะเสมือนไม่มีเลยเพราะต้องไปจ่ายหนี้นั่นเอง
ใช่ ใช่ใช่บางคนน่าเสียดายมากมีเคสหนึ่งเคยนั่งให้คำปรึกษาได้เกษียณแล้วได้บำนาญเดือนละ 37,000 เดือนละ 37,000 แต่มีหนี้ต้องจ่ายเดือนละ 35,000 มัน้ก็เหลือ
เดือนละโอ้โฮ โอ
2,000 ทีเนี้ยเป็นไงไม่พอกินแล้วเห็นไหมแต่ถ้าเกิดบอกหนี้ไม่มีแล้ว
2,000 ค่ะ
37,000 เกษียณเนี่ยอยู่สบายๆนะ
ใช่
ไม่มีหนี้คือผ่อนบ้านผ่อนหมดรถเรียบร้อยถูกไหมสบายแล้ว 37,000 อันนี้คือทางที่1นะเพราะงั้นข้าราชการทุกท่านครับเคลียร์หนี้ให้จบก่อนวันเกษียณนี่คือทางที่ท่านจะได้ใช้เงินบำนาญแบบสบายๆนะฮะ
อืม
ช่องทางที่2ใกล้ตัวอีกเหมือนกันตั้งแต่ปี
ค่ะ
2540 เป็นต้นมาก็มีการเรียกฮะเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากการที่เราจ่ายประกันโทษทีครับจ่ายบำนาญกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นจ่ายบำนาญส่วนหนึ่งแล้วก็ให้ข้าราชการสะสมเงินด้วยตัวเองส่วนหนึ่ง
อื
นะโดยสะสมเงินไว้ในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข
ม อาค่ะ
นะฮะ โดยให้หักนะครับ 3% เป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็หักสูงสุดที่ 15% นี่มีข่าวว่าจะให้หักสูงสุดถึง 30%
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะเป็นตัวช่วย
อืม
นะครับ เราหัก 3% ถึง 15% แล้วก็นายจ้างก็คือรัฐบาลให้มาอีก 3% นะครับแต่ถ้าเราเลือกรับบำนาญจะได้อีก 2% ซ่อนอยู่ก็เป็น 5% ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน เท่าที่ดูเนี่ยกบขเนี่ยสะสมแบบไม่เพิ่มนะเอาแบบ 3% นะฮะแล้วรัฐบาลสมทบ3เลยนะ เกษียณก็มีหลักล้าน
อืม
มีล้านกว่าบาท
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราปรับเพิ่มในส่วนของการออมของเรานะครับเพราะเราปรับเพิ่มได้อย่างเคสนี้ปรับจาก3เป็น6 ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
1% ที่เพิ่มมันไม่ได้กี่ร้อยเนาะ
ค่ะ
เราเพิ่มเข้าไปปุ๊บเป็น 6% นี่คือโอกาสที่ได้รับเงินก้อนตอนเกษียณนะอันนี้จะเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนนะครับก็อีกก้อนหนึ่ง
อืม
นะฮะหรือถ้าจะได้มากกว่านี้ใส่เยอะเข้าไปเป็น 15% ก็ได้เพราะมันเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับก็มีโอกาสจะได้เงินเก็บเพิ่มนะครับอีกเรื่องหนึ่งของกบข.คือการเลือกแผน
ค่ะ อืม อืม
นะฮะคือถ้าเกิดว่าเราถูกใจแผนแรกตั้งแต่เข้าไปอยู่เป็นข้าราชการเลยแผนนั้นเขาจะเรียกว่าแผนการลงทุนแบบแผนหลัก แผนหลักเนี่ยเป็นแผนที่มีความเสี่ยงปานกลางนะฮะก็มีสัดส่วนของหุ้นเนี่ยไม่เยอะนะครับสูงสุดในบางช่วงก็คือสูงสุดคือ 25% โดยประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงมากถ้าไม่ชอบเสี่ยงก็เข้ามาเป็นข้าราชการเขาหักเงินเราหักเงินรัฐบาลมาลงในกองทุนแผนเรานะครับแล้วก็อยู่กับแผนนี้ไปตลอดก็ได้ถ้าไม่ชอบเสี่ยงนะครับแต่ถ้าชอบความเสี่ยงก็อาจจะปรับสัดส่วนหุ้นเพิ่มเติมได้นะครับหรือในเคสนี้เลือกแผนสมดุลตามอายุ
ค่ะ อืม
ก็หมายถึงแผนที่ มีการปรับเปลี่ยนสัดส่วนระหว่างสินทรัพย์เสี่ยงกับสินทรัพย์มั่นคงเนี่ยนะตามช่วงอายุ
ตามอายุความในการรับความเสี่ยงอืม
นะ ใช่อายุน้อยก็เสี่ยงเยอะหน่อยอายุมากก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่2ตัวที่3เนี่ยพี่ว่าใกล้ตัวพวกเขามากเหมือนกันข้าราชการเพราะว่าข้าราชการทุกที่จะมีสหกรณ์ออมทรัพย์
ค่ะ อืม อา
นะมีสหกรณ์ออมทรัพย์ซึ่งฝากเงินเราเลือกได้2แบบจะฝากเงิน
ค่ะ
ก็ได้ดอกเบี้ยมากกว่าในดอกเบี้ยในท้องตลาด
ข้างนอก
ปัจจุบันอยู่ 2% อย่างเงี้ยเนาะ หรือถ้าไม่ฝากจะซื้อเป็นหุ้นสหกรณ์นะก็ได้เงินปันผลนะฮะปัจจุบันเงินปันผลในสหกรณ์ออมทรัพย์บ้านเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5-8% ก็มี
ก็เยอะนะคะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากนะครับหลักการต้องอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเราสามารถใช้เครื่องมือตรงนี้ได้ทั้งเงินฝากแล้วก็ ตัวหุ้นของสหกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะมีความปลอดภัยพอสมควรเพราะว่าธุรกิจของสหกรณ์หลักๆก็คือเอาเงินฝากมาเอาเงินหุ้นมาแล้วปล่อยกู้
แล้วก็ ปล่อยกู้ซึ่งก็เป็นสมาชิกตรงนี้นี่แหละอา
ปล่อยกู้ก็นะครับเวลาปล่อยกู้ก็หักเงินจากหน้าซองรายได้เลย
ค่ะ
คือเก็บเงินได้แน่นอนเพราะฉะนั้นก็มีเงินมาจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากจ่ายเงินปันผลค่อนข้างแน่ๆนะครับแล้วก็โอ้ด้วยความเป็นข้าราชการก็ไม่กล้าหนีเนาะเสียดายบำนาญเสียดายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำได้
อา อืม โอ้โฮฟังดูแบบนี้เนี่ยแปลว่าข้าราชการเนี่ยมีแหล่งเงินเกษียณหลายอย่างเลยนะคะ
นะครับ หลายอย่างที่ใกล้ตัวนะครับในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์เพิ่มนิดเดียวสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะฮะ
อืม คือ
สิ่งที่ควรทำสำหรับการเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์คือดอกเบี้ยและเงินปันผลที่ได้ อย่าเพิ่งรีบเอาไปกินใช้ทั้งหมดนะฮะจะกินใช้บางส่วนก็ได้แต่อยากให้เอาตรงนี้มาอะไรฮะ มาลงทุนต่อ
เหมือน Reinvest ใหม่ใช่ไหมคะ
นะถ้าเราบอกว่าเราลงทุนแล้วได้ 5% 7% ทุกปีแล้วเอามาลงเพิ่มลงเพิ่มมันก็ยิ่งดีถูกไหม
คือบางทีเนี่ยสมมุติว่าเราได้ผลตอบแทนมาในช่วงระยะเวลาที่บางทีมันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้หมายถึงว่าถ้ามันไม่มีเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยการที่เราเลือกลงทุนแล้วก็ให้ผลงอกเงยเพื่อที่จะในวันที่เราจำเป็นต้องใช้แล้วมันมีเข้ามามากขึ้นน่ะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่า
นะครับส่วนข้อห้ามหรือข้อควรระวังก็คือด้วยความที่ดอกเบี้ยสหกรณ์ออมทรัพย์เวลามันเป็นเงินกู้เนี่ยคือเราเป็นสมาชิกเราซื้อหุ้นเราก็มีโอกาสที่จะกู้เงินได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือการกู้เงินเนี่ยดอกเบี้ยสหกรณ์ออมทรัพย์มันก็ไม่แพงเป็นเลขตัวเดียว 7-8% ต่อปีดอกเบี้ยเงินกู้แบบนี้ก็ไม่ได้แพงเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ควรกู้ไปใช้แบบที่มันใช้เพื่อการใช้จ่ายบริโภค นะครับเพราะต้องระมัดระวังอย่าไปกู้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น
คือบางทีบางคนอาจจะมีเป็น trend นะพี่หนุ่มอย่างเช่นว่าเฮ้ยเราอยู่ในสังคมนี้แล้วทุกคนกู้กันหมดเลยเฮ้ยถ้าวันนี้เราไม่กู้เราไม่ทันสมัยเลยแบบเนี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็น mindset ที่แบบผิดเช่นเดียวกั่น
ใชๆแล้วก็ชอบจับคู่กู้กันด้วยแล้วก็ค้ำกันเนี่ยก็เลยเป็นข้อห้ามอันถัดมาคือระมัดระวังเรื่องของการค้ำประกันคนอื่น
อาค่ะ อืม
นะฮะถ้าเกิดว่าไม่พร้อมจะรับความเสี่ยงความเสียหายนะครับก็อย่าเลยนะครับแล้วจริงๆเรื่องการกู้เงินเนี่ยมันจะต้องไปพึ่งพาคนอื่นก็ต่อเมื่อเรากู้เกินหุ้นของเราอะ
ค่ะ อาค่ะ
ถูกไหมถ้าเรามีหุ้นอยู่ 500,000 เรามีความจำเป็นต้องใช้เงิน 2-3 แสนเราสามารถกู้ได้เลยโดยไม่ต้องให้ใครค้ำแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปกู้กันเต็มแม็กซ์ที่3
อืม
ล้าน
อืม
มันก็เลยต้องมีการค้ำนะ
หลายๆคน
มันกลายเป็นว่าชีวิตการเงินของเราก็ต้องไปผูกโยงกับคนอื่น
อืม
นะฮะเรียกว่า แหมมีความกังวลเดี๋ยวเขาเกิดไม่อยู่ขึ้นมาเราก็แย่เราก็ซวยไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์ออมทรัพย์ก็เป็นแหล่งที่สร้างผลตอบแทนได้ดี
อืม อืม
ช่วยเราเก็บเงินได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้
อืม
นี่คือ3ตัว
หลักๆใกล้ตัวเลย
หลักๆเลยที่ ข้าราชการจะได้แน่ๆแล้วก็เป็นเงินเก็บไว้ใช้เพื่อการเกษียณซึ่งฟังจากเคสนี้ดูสิ
เขามีหลายอย่างด้วยเขาลงทุนเองด้วยค่ะ
เนอะ โอ้ เป็นข้าราชการสบายแล้วมีบำนาญแล้วไม่เป็นหนี้อีกอุ้ยกินบำนาญเต็ม นะ 2กบข.เขาให้หัก3หัก6ซะอย่างนั้นเพิ่มเข้าไปอีกโอ้ได้เงินเพิ่มมาอีกแล้ว
อืม อาเพิ่มขึ้นอีก แล้วเลือกแผนก็ดีด้วยนะอา
สหกรณ์ออมทรัพย์โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยเก็บเงินแล้วก็ลงทุนในสหกรณ์ออมทรัพย์เยอะอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นดูจาก3อันนี้เนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะสำหรับเคสนี้โอกาสที่จะเกษียณอย่างเกษมนี่ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ถ้าจะบวกเพิ่มครับน้ำอาจจะใส่พวกถ้าเรามีเงินเหลืออีกก็อาจจะลงทุนในกองทุนที่มีสิทธิประโยชน์ทางภาษี
อืม ค่ะ อืม อืม
นะฮะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยอย่างมากๆเลยนะก็คือเขามีสิทธิ์รักษาของข้าราชการ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตเขาได้เยอะเลย
อืม
นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าเป็นข้าราชการแล้วจะซื้อประกันไม่ได้นะเราก็จะใช้ประกันเพื่อการสะสมเงินของเราเพิ่มอีกก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าด้วยช่องทางต่างๆที่มีกับเจ้าของเคส นี่ขอทำนายล่วงหน้าเลยได้ไหม
ค่ะ
สบายคนเนี้ย
สบายเนาะก็คือสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ด้วยตัวเองเลยโดยที่ไม่ได้เป็นภาระของลูกเลยนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็เลย
กลัวลูกจะเป็นภาระด้วย
ก็จะ <chuckles> ก็ลูกอาจจะแบบว่าเออขอยืมเงินด้วยอะไรอย่างงี้นะเออนะคะ
ขอยืมหน่อย แม่มีบำนาญแล้วกบข.ขอเหอะอะไรเงี้ยนะ
เออก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่นะคะฉะนั้นก็คือความหมายคือถ้าฟังจากเคสนี้เนี่ยก็อยากจะให้สบายใจในระดับหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยการบริหารจัดการเงินตอนเนี้ยก็คือถือว่าทำได้ดีไม่มีหนี้นะคะ
ครับ
ไม่มีหนี้แล้วก็สามารถเกษียณมีเงินกระแสเงินสดเข้ามามีเงินก้อนที่ได้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเกษียณได้นะคะแต่ถ้าสมมุติอาจจะอยากเพิ่มเติมก็อาจจะลองคำนวณดูก็ได้บางทีนะว่าบางทีค่าใช้จ่ายในชีวิตปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะลองคิดว่าสมมุติปัจจุบันนี้เราใช้แค่ประมาณ20,000สมมุตินะคะแต่ในอนาคตบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อของแพงขึ้นเงินที่เราอาจจะเก็บไว้ก็อาจจะต้อง
โอ้โห ครับ อืม ครับ
บวกเพิ่มไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ
อืม
หรือเราอาจจะต้องวางแผนชีวิตตัวเองว่าวันนี้เนี่ยในวันที่เราพูดคำว่าเกษียณเนี่ย
ครับ
ไลฟ์สไตล์ของเราจะเป็นอย่างไร
อืม
เช่นเราจะกลับบ้านเกิดไหม หรือจะยังอยู่ในเมืองการใช้ชีวิตจะเป็นอย่างไร
ครับ
มีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost อะไรบ้างที่เราต้องรับผิดชอบหลังเกษียณ
อืม ครับ
หรือบางทีเนี่ยบางทีน้ำคิดแบบนี้เลยนะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งตัวเราเองเนี่ยสื่อสารไม่ได้ อย่างเช่นแบบว่าเราไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้แล้ว
อืม
ความจำของเราไม่ดีแล้วทางหนีทีไล่ในการวางแผน ทางออกของมันคืออย่างไรสุขภาพเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะลองคิดเรื่องต่างๆแบบนี้เนี่ยให้เวลาตัวเองแล้วก็คิดให้แบบถี่ถ้วนนิดนึงประมาณนี้นะคะ
อืม คือโดยฐานค่อนข้างดี
ใช่ฐานค่อนข้างดีไม่ได้มีอะไรต้องกังวล
นะฐานค่อนข้างดีโอ้มัน มาตั้งแต่คำแรกไม่มีหนี้เนี่ยก็นะโอ้ไม่มีหนี้ก็บำนาญเต็มแล้วบำนาญเต็ม
ก็ดีแล้ว พี่หนุ่มเคยได้ยินมาแบบนี้อันนี้จริงไหมที่บอกว่าเราเป็นข้าราชบางทีเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยเราเลือกไม่รับบำนาญแต่เลือกรับบำเหน็จเพื่อปิดหนี้อย่างเงี้ย
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยใช่ไหม
เยอะแยะครับเยอะแยะแล้วก็หลังจากนั้นปี2ปีก็หมดแล้วครับเงิน
แล้วอย่างงี้จะอยู่ยังไงเนาะ
เนี่ยคือเป็นหลายๆหลายๆครั้งที่เจอแล้วก็
ค่ะ
บางคนไม่ได้บอกว่าไม่ได้เลือกบำนาญรับเป็นบำเหน็จอย่างเดียวนะบางคนออกก่อน
อืม ออกก่อน
อายุราชการจะหมดด้วยอ่ะ
แล้วตัวเองรับราชการอยู่ไหมคะ
ไม่แล้วไงคือออกเพื่อจะเอาเงินเลยใช่ใช่เอาเงินก้อนมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราเอาเงินไปปิดหนี้ส่วนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งก็เอาไปลงทุนทำอะไรต่างๆสุดท้ายมักจะอันนี้ก็พูดในสิ่งที่เห็นบ่อยๆแล้วกันก็จะจบด้วยลูกๆต้องเลี้ยง
ก็คือออกเลยอ๋อ อืม อืม อืม
ลูกๆต้องเลี้ยงเพราะฉะนั้น บางทีอย่างที่น้ำพูดเมื่อสักครู่นี้ บางที คนที่มีภาระทางการเงินสูงๆเนี่ย เราเขาเรียกว่าชอบคิดแบบรวบๆคิดแบบคร่าวๆไม่ได้คิดละเอียดหรือบางทีคิดแต่เฉพาะหน้า
ค่ะ อืม
มีหนี้ก้อนใหญ่ทำยังไงดีอ่ะงั้นรับเป็นเงินก้อนแล้วก็ปิดหนี้มันคำถามคือปิดหนี้เนี่ยพอเราปิดหนี้มันไปเนี่ยคือมันหมดเลยไง
ค่ะ
มันหมดหรือเหลือน้อยอย่างเงี้ย
อาจจะเหลือเบี้ยยังชีพชราก็คือเดือนละ600บาท
แล้วแต่เป็นข้าราชการรับไม่ได้แล้วไงข้าราชการจะไม่ได้ตรงนี้คำถามคือเราเคยมองว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้คนเกษียณเนี่ย60มันยังแข็งแรง
<chuckles> ไม่พออีกแล้วอา
แล้วถ้าอยู่ถึง80คือ20 นะ 20 ปีอ่ะ
อีก 20 ปีหรือเผลอๆ25เลยนะ
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้นะครับแล้วเราบอกว่าเดี๋ยวไปเริ่มต้นเอาใหม่ไปตายเอาดับหน้าคนเราสู้ชีวิตพี่เคยเจอ
อืม
เวลาพี่ไปทักใครเรื่องของการวางแผนการเงินก็ชอบพูดเงี้ย
ไม่เป็นไร
คนคิดมากไปว่าคนเราอ่ะขอให้สู้เหอะมันไม่มีทางอยู่ลำบากหรอก
ค่ะ แต่บางทีร่างกายเราไม่ไหวแล้วนะ <chuckles>
หนึ่งเลยร่างกายเราไม่ไหว
ค่ะ
สองจังหวะที่ต้องออกไปสู้อะอะไรต่างๆก็ไม่เอื้อ
อืม
มันก็ไม่ง่ายสู้กับการที่ออกไปสู้ออกไปลุยแล้วมีเงินสักก้อนหนึ่งไหมถูกไหมที่อาจารย์มาบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเราอยากคิดทุกอย่างด้วยใจทั้งหมดมันต้องใช้สมองด้วย
ค่ะ
คือคิดจริงๆจังว่าเอ้ยอยู่ได้หรือเปล่าเอ้นี่โอเคหรือเปล่ามันก็มีหลายๆเคสที่มันสู้แล้วก็ผ่าน
อืม
นะฮะอย่างเช่นเคยมีเคสที่เราออกรายการ The Money Case อย่างลุงติ๊กสเกลอย่างเงี้ย
อา
แกเอาเงิน เงินบำนาญทั้งหมดแกไปปิดหนี้แล้วก็ลืมว่าตายแล้วกาพอไปเอาเงินทั้งหมดไปปิดหนี้ปุ๊บเหลืออยู่ 2,500 แล้ว
อืม
2,500 อยู่ยังไงทั้งชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือเขาก็ไปรื้อฟื้นความสามารถ
คือมันมีภูมิหลังบางอย่างที่สามารถสร้างเงินได้ด้วย
ระหว่างนั้นก็มีลูกดูแลอยู่ช่วงนึงก็ค่อยๆปรับแล้วค่อยหาทางไปแต่ว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้โจทย์เดียวกันแล้วก็ไม่ได้มีทางเลือกหรือ
อืม
option แบบเดียวกันในทุกๆคน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาแบบใจล้วนๆไม่ได้อย่างที่บอกมันก็ต้องใช้สมองนั่งคิดว่าจริงๆจังๆเนี่ยเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม
ที่เรามีพอไหมถ้าจะต้องเริ่มใหม่จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เผื่อไว้บ้างไหม
อืม
นะครับบางคนบอกเดี๋ยวออกมาค้าขายทำอะไรของตัวเองก็น่าจะดีกว่าแหมยังกับเปิดร้านแล้วขายดีเลยอ่ะถูกไหมไอ้ขายดีเลยมันก็มีแต่ไอ้ขายไม่ดีเยอะกว่านะ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะอยู่ไม่ได้นะครับเป็นก็ต้องวางแผนให้ละเอียดนะครับ
อืม ฉะนั้นเหมือนอย่างเคสนี้เนี่ยก็เลยไม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีแนวคิดหรือไอเดียให้กับคนที่เป็นข้าราชการและอยากจะเริ่มต้นในการที่จะเก็บเงินเพื่อการเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานเนี่ยพี่หนุ่มมีแนวคิดในการเก็บเงินอย่างไรบ้าง
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเอาอันดับแรกก่อนนะฮะโจทย์ให้เห็นให้น้องที่เป็นข้าราชการทำงานใหม่ๆเลยนะ
ใหม่ๆเลย
วางแผนไกลก่อนเลยนะก็คือระหว่างทางเนี่ยนะถ้าอย่างช่วง10ปีแรกเนี่ยอย่าเพิ่งรีบสร้างหนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรากู้ยืมเรียนอันนี้ไม่ว่ากันอย่างเช่นกยศเราเข้าใจว่ามันเป็นต้นทุนในการที่เราจะพาเรามาได้งานนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเป็นหนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นหนี้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยการบริหารจัดการมันจะลำบาก
อืม อืม
อันที่สองอยากให้ดูเครื่องมือใกล้ตัว
ค่ะ
คือกบขเนี่ยพี่ต้องบอกตรงๆว่า แผนการลงทุนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะ
แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ความเสี่ยงแบบหวือหวานะค่อนข้างแบบ support ข้าราชการ
ใช่ครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูสิข้าราชการส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกว่าโหยหัก 3% หักทำไมเนี่ยถูกไหมเงินของเขาเขาจะเอาไปกินใช้ 3% นะเอาจริงถูกหักไปก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดนะฮะแล้วก็อย่างปัจจุบันเพดานเขาขึ้นมา15นะมีข่าวแว่วๆว่าจะ 30ลองสมมุติว่าน้องเป็นข้าราชการสตาร์ทเงินเดือน
อืม 30
15,000 ถ้าเกิดว่าเดิมเขาบังคับ 3% ขยับขึ้นมาเป็น 4% คือขยับอีก 1% อ่ะ
แค่เดียง1%เองนะ
1% มันคือเท่าไหร่150 บาท
ค่ะ
150 บาทนี่บางทีเผลอๆชีวิตนี่แวบไปมากกว่านี้อีกถูกไหมแวบจ่ายกับเรื่องที่มันไม่จำเป็นอ่ะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เริ่มต้นเราไม่สร้างภาระหนี้
อืม
เราจะได้กินใช้และจัดสรรพอได้ แล้วเราก็พยายามจัดสรรเงินออมให้ได้มากที่สุดในช่วงเริ่มต้น นะครับถ้าเกิดว่ามีระดับสัก 10% ได้กบข.ตั้งแต่วันแรกไปถึงวันเกษียณเนี่ยรับประกันว่าไม่ใช่ล้านเดียวหลายล้านหลายล้านนะครับมีอยู่เมื่อไม่นานมานี้ไปชวนคุณครูเขานั่งคำนวณตัวเลขคุณครูก็ไม่เคยคำนวณนะ
อืม ค่ะ
พอมีครูคนนึงบอก ฟังโค้ชตั้งแต่วันแรกๆที่ทำงานเลยก็ใส่มันไป 15% น่ะ
โอ้โฮ
ไม่รู้จะอะไรพอนั่งกดเล่นออกมา4 ล้านกว่าบาท
โอ้โฮ โอ้โฮ
อย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยมันโอเค
คือบางที มันเป็นเงินที่เราไม่ได้คาดคิดเนาะแล้วมันถูกแบบว่าปิดไม่ให้มองเห็นน่ะอืม
ใช่ ใช่ใช่บริหารดีได้บำนาญนะได้บำนาญเต็มแล้วมีเงินอีก4ล้านไว้เที่ยวมันโอเคอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการ ใช้เครื่องมือใกล้ตัวอย่างสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยถ้าสำหรับคนเป็นข้าราชการพี่ค่อนข้างเชียร์ ค่อนข้างเชียร์แต่ว่าอย่าใช้ในด้านของสินเชื่อใช้ในด้านของการสร้างผลประโยชน์แล้วก็อย่าลืมการ
ค่ะ อืม
reinvest
อืมอันนี้ก็เป็นใจความหลักๆมองใกล้ตัวแล้วก็ทำให้มันง่ายเหมือนน้ำเคยมีโอกาสอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
นะครับ
The Automatic Millionaire
Millionaire จ้ะ
ใช่ไหมคะที่บอกว่าถ้าวันเนี้ยเราเก็บเงินการเกษียณเนี่ยที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคือเงินก้อนนั้นเรามองไม่เห็น
อืม
และอย่างที่สองก็คือทำยังไงให้การเก็บเงินก้อนนั้นน่ะเป็นอัตโนมัติ
ใช่
ก็คือหักไปก่อนเลยหักก่อนที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะเห็นมันเสียอีกเงินเล็กๆน้อยๆเหล่าเนี้ยเมื่อสะสมกับด้วยระยะเวลาและผลตอบแทนเนี่ยก็จะสร้างเงินมหาศาลได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับมัน3 เครื่องมือสำคัญอยู่แล้วไงก็คือเงินออมที่มีมาสม่ำเสมอ
อืม อืม
มันอาจจะไม่ต้องก้อนใหญ่ก็ได้นะครับ 3% 5% ของเงินเดือนคุณเงินออมนี่คือสมการที่1ใช่ไหม ตัวที่2คือเครื่องมือถูกไหมเครื่องมือประเภทอย่างกบขเนี่ยมันบังคับล็อกถูกไหมตัดอัตโนมัติ
อืม ไว้เลยก่อนอีกเลย
ก่อนที่เงินจะเข้ากระเป๋ามันทำให้เราได้เก็บได้ออมแล้วก็ถูกบังคับว่าไม่ให้ถอนจนกว่าจะ60
ค่ะ อืม
เห็นไหมอันนี้ก็คือตัวเครื่องมือที่เป็นตัวช่วย3คือเวลา เรื่องของกองทุนอย่างเช่นบำเหน็จบำนาญข้าราชการของข้าราชการและกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของพนักงานบริษัทเอกชนเนี่ย15
ค่ะ
ปีแรกที่เราตัดเงินลงทุนไปเนี่ยเราจะไม่เห็นน้ำเห็นเนื้อจากมันหรอกครับ
อาแปลว่าก็ต้องดูเวลามาด้วยนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะอืม
ใช่ ใช่จนเรามีความรู้สึกว่าไม่เห็นมันจะโตเลยถูกไหมก็มวลเงินนิดเดียวเงินเดือนเท่าไหร่เรา
ค่ะ
15,000 15,000 ตัดกี่เปอร์เซ็นต์ 3% 450 บาทนายจ้างให้อีก450
เออ ใช่บาท
900โถน้องลงทุน900อ่ะ เนอะให้น้องโต 10% เลยอ่ะน้องได้90 บาทเพราะมวลเงินน้องนิดเดียว
อืม ค่ะ
เว้นกว่ามันจะเริ่มเห็นคือผ่านไป15 ปีพอมันเป็นหลักแสนพอมวลมันขึ้นเนี่ย
มันก็ทบต้นไปเรื่อยๆเยอะ
ถ้า นะครับถ้ามีโอกาสให้จะทำตารางให้ดูว่ามวลเงินในปีที่15มันจะขึ้นไปเร็วมากเพราะว่ามวลเงินมันใหญ่
ๆอืม ค่ะ
ใช่ไหม 7% ของเงิน 400-500 7 เป็นเงินของเงินหลักพัน 7% ของเงินหมื่นต้นๆกับ 7% ของเงินตอนที่มันเป็นหลักแสนหลักล้านมันเป็นคนละเรื่องกัน
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เอา3ตัวนี้ฮะเงินออมเครื่องมือแล้วก็เวลา
อืม
นะครับอยู่กับมันให้ได้นะครับแล้วก็ทำให้มันง่ายๆอย่างที่น้ำบอกคือไม่ต้องเห็นไม่ต้องรู้นะครับแล้วก็เอาให้ตกใจตัวเองอะฮะ
ค่ะ ฮะ
นี่มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ทำไมเราได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็ตบเข่าตัวเองด้วยรู้งี้
เราน่าจะเก็บเยอะกว่านี้อีก
นี่แหละมนุษย์แค่นั้นเองนะฮะ
<laughs>
ไม่น่า 3% เลยเล่าถูกไหมน่าจะสัก 5สัก 7อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือมนุษย์
เออใช่ไหม อา อาทีนี้พี่หนุ่มเรามีหลักเกณฑ์ยังไงว่าเราควรจะหักไปกี่เปอร์เซ็นต์หรือเราจะหักในส่วนของกบขเท่าไรแล้วเราควรจะมาลงทุนเองดีไหม
ครับ
แบบเนี้ยพี่หนุ่มมีวิธีการคิดยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะต้องดูว่าเราเนี่ยลงทุนเป็นไหมอันดับแรกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราลงทุนไม่เป็นเนี่ยการใช้เครื่องมืออย่างกบขมันก็เป็นตัวช่วยที่ดี
อืม
นะแล้วก็ตัวโดยเงื่อนไขเนี่ย ไม่ได้มีตัวเลขแบบเป๊ะๆแต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันว่าด้วยรายได้ที่ผ่านเข้ามาในกระเป๋าสตางค์เราเนาะ 10% ขอให้มันไปอยู่กับการออมการลงทุนรายเดือน
อา
นะเพราะฉะนั้นจัดสัดส่วนเองอย่างเช่นเราบอกว่าถ้าเราใส่ให้กบขไปแล้ว5ก็อาจจะออมแล้วลงทุนเองอีก5แบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตัวเลขนี้เป็นกลมๆแล้วก็จัดสรรในสไตล์เรา
ค่ะ อืม อืม
เรารู้จักเครื่องมือไหมถ้าเรารู้จักก็อาจจะลงทุนเองมากกว่า
ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ก็อยู่ที่การจัดสรรนะคะก็ลองไปพิจารณาดูว่าสินค้าทางการเงินไหนที่เราถนัดเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมันได้ก็ไปลงทุนแต่ถ้าไม่ได้เราก็อาจจะใช้เครื่องมือตัวช่วยที่ดีนะคะก็คืออย่างกบขที่มีการจัดแผนให้เราเลือกค่อนข้างง่ายได้เช่นเดียวกันนะคะก็ลองไปศึกษากันดูนะคะก็เชื่อว่าด้วยวิธีการเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินในส่วนของบำนาญนะคะในกบขแล้วก็สหกรณ์เนี่ย3สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่นอกบางทีมันอาจจะมีนอกเหนืออื่นๆอีกด้วยนะที่เราลงทุนในกองทุนเองหรือแล้วแต่หุ้นกู้หรือแล้วแต่หรือฝากธนาคารพวกนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถเกษียณได้อย่างเกษมแล้วก็ในเรื่องของสวัสดิการนะคะที่เราได้สวัสดิการอยู่แล้วก็สามารถที่จะสบายใจได้เปลาะนึงแต่เราก็จะวางแผนในส่วนของประกันในส่วนอื่นเพิ่มเติมเผื่ออย่างเช่นสมมติในฉุกเฉินเราอาจจะไม่ได้เข้าในโรงพยาบาลรัฐเสมอไปก็อาจจะมีเพิ่มเติมเพิ่มเข้ามานะคะก็จะทำให้การวางแผนเกษียณของเราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ ใช่ ครับผม
สุดท้ายนี้มีอะไรที่อยากจะฝากอะไรให้กับข้าราชการไหมคะจริงๆมีคำพูดเด็ดของพี่หนุ่มอยู่
ครับ
<laughs> โยนให้แล้วโยนให้แล้วมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
<laughs> คือ ในมุมส่วนตัวนะครับด้วยการทำงานกับข้าราชการมาเยอะอยากจะบอกจังเลยว่าการที่คุณได้รับบำนาญเนี่ยมีคนจ่ายบำนาญให้เนี่ย มันเมื่อเทียบกับคนที่ต้องเก็บเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับ
อืม ใช่คือขออนุญาตนะคะคือเหมือนสมมุติว่าวันนี้เราทำงานพนักงานบริษัทเป็นพนักงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ
การที่เราจะได้ cash flow หลังเกษียณน่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดว่าเช่นฉันจะต้องมีเงินก้อนแค่ไหน
อืม
ฉันจะต้องลงทุนยังไงเพื่อได้เงินกระแสเงินสดการันตีมา
นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณได้บำนาญสมมุติเดือนละ
อืม
30,000 ตอนเกษียณ
ค่ะ
30,000 ปีหนึ่งคือ 360,000 10 ปีคือ
อา
3,600,000 คุณอยู่20 ปีคือ 7,200,000 คนทำงานทั่วไปเนี่ยจะเก็บเงิน
ค่ะ
7,200,000 เนี่ยไม่ได้
แล้วถ้าสมมุติเราอยากจะได้ cash flow สม่ำเสมอเนี่ยแปลว่าเราต้องมีเงินมากกว่า7,200,000อีกนะ
ใช่ใช่มันไม่ง่ายนะที่คนจะเก็บได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ
ใช่
ดูแลภาระหนี้สินนะครับเคลียร์มันให้จบให้ได้ก่อนเกษียณมันจะเคลียร์จบได้ก่อนเกษียณมีเหตุผลเดียวก็คือว่าคุณไม่สร้างหนี้เกินตัวเกินกำลังแล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้เรียกว่าต้องตามคนอื่นอ่ะเขามีเรามีอะไรเงี้ยบริหารจัดการเงินตามรูปแบบวิถีชีวิตของเรานะครับเพื่อที่จะมั่นใจครับว่าวันที่เราหยุดพักจากการทำงานซึ่งคนยุคนี้ยังแข็งแรงและดูแลตัวเองได้อีก 10-20 ปีเราจะมีเงินใช้แบบสบายๆนะครับทั้งจากบำนาญนะครับกบข.แล้วก็เงินสหกรณ์นะครับรวมไปถึงการลงทุนอื่นๆอย่าทำตัวเองนะครับอย่าทำตัวเอง
อืม อืม <laughs> เอา inner ไหม
ฮะอย่าทำตัวเอง เรามีฐานดีแล้วใช่ไหมก็ต้องทำให้มันดีนะฮะครับผม
โอเค <laughs> โอเคนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าแท็กกับคนที่เรารู้สึกว่าปรารถนาดีด้วยก็อยากให้เขามาฟังนะคะ แล้วก็สามารถติดตามรายการ The Money Case by The Money Coach นะคะ ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะ แล้วก็ในทางพอดแคสต์ต่างๆ มากมายเลย แล้วไปอยู่มีที่ไหนบ้างนะคะพี่หนุ่ม
โอ้มีฮะ Apple Podcast Spotify นะครับแล้วช่องทางต่างๆที่มี podcast นะครับติดตามได้หมดเลยแต่ถ้าอยากเห็นหน้าเห็นอารมณ์เห็น feeling เมื่อสักครู่นะฮะ
<chuckles> ก็มาดู YouTube <laughs>
YouTube เท่านั้นนะฮะ YouTube ของ The Standard Podcast นะครับผม
ได้เลยค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ฮิฮิ
ับ ข้าราชการรวย
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ทาง Spotify, YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ได้แล้ววันนี้ The Standard Podcast. Eye opening for your ears.